ก็ภาคภาควันอาทิตย์นี้ ก็ให้โอกาสบางคนก็ อาทิตย์ถึงได้มา วันอาทิตย์ถึงได้มาบางคนนะอืม ก็จะให้โอกาสอย่างนี้แหละ มันเกี่ยวกับสถานการณ์ โรคระบาดโควิดด้วย อันนี้มันเป็นอาหารใจ นะ เป็นอาหารใจวิเศษเนาะ เป็นกำลังใจ ทำให้มีความสุข ทำให้สบายใจ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายไป หายเสียจันไร หายเครียดนะหายเครียด หายกังวลนี่แหละ วันอาทิตย์นี้ให้ให้ปลดปล่อยนะ ท่านทั้งหลายมันจะได้ มันมันจะได้ก็เรียกว่า เข้าวัดเข้าวัดให้ให้ปฏิบัติธรรม เข้าวัดให้ได้ปฏิบัติธรรม ให้ได้ปฏิบัติธรรมให้ได้ฟังธรรม ให้ได้ ทำสมาธินะ ให้ได้เจริญสติ ให้มีความสุข ให้ได้กลับมาหาพระพุทธเจ้านะ เห็นไหมหลวงปู่วันพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าอยู่ที่เราท่านว่านะพระธรรมอยู่ที่ไหน พระธรรมก็อยู่ที่เราพระสงฆ์อยู่ที่ไหนพระสงฆ์ก็อยู่ที่เรานั่นตรงเลยไม่ตรงเลยนะ ถ้าไม่ตรงนี้แปลว่าภาวนาไม่เป็นท่านว่านะ หลวงพ่อเจี๊ยบนะ ถ้าไม่ตรงนี้ภาวนาไม่เป็นอ่า นี่แหละเวลานั่งไปนาน นานหน่อย ก็สักจะอุดอิดหรือรำคาญอะไรอันนี้มันต้องผ่านนะ อืม มันมันต้องผ่านไป ถ้าผู้ที่เคยนั่งปฏิบัติเนี่ยโอ้นั่งสบายเตี้ยนั่งสบายนะหลายคนนะ นั่งสบายได้ไม่ไม่ไม่เกร็งคือไม่เก่งเวลาเนาะ เออไม่ไม่เก่งเวลาตอนนี้ต้องเสียสละนะ อ่า ให้รู้ว่าวันอาทิตย์มานี่ให้เสียสละไม่เกรงเวลาที่ไหนก็ตาม อืม ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรสักอย่างนะ อ่าเพราะว่า เรา เราจะได้ เราจะได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเราจะได้รู้ธรรมเราจะได้เห็นธรรม อย่างน้อยๆศีลห้านะเห็นไหมนั่นแหละ อย่างน้อยๆศีลห้า ศีลห้า มือสองขาสอง ศีรษะหนึ่ง เห็นไหมล่ะ ไม่ต้องว่า ไม่ต้องว่าไม่ต้องทำพิธี มือสองขาสองศีรษะหนึ่งหลวงปู่ว่าศีลห้า พอศีลห้ามา มาปฏิบัติเออนั่งสบายใช่ไหม ตัวตรงสบายหรือหลับตาสบาย หายใจเข้าออกสบายนั่นศีล เป็นศีลแล้ว เป็นศีลที่ดีนะ เป็นศีลที่ดีสมบูรณ์ทั้งกายวาจาจิต ต้องเข้าใจ หลวงปู่ท่านสอนให้เราเข้าใจแบบปรมัตถ์หรือแบบภาคปฏิบัติ ยืน ยืนก็มีความสุขนั่งก็มีความสุขเดินก็มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้วมันก็ไม่มีความทุกข์ ส่วนร่างกาย มันก็ทุกข์นะ ส่วนร่างกายมันก็ทุกข์ ปวดแข้งปวดขา อ่าอะไรบ้างอืมอืมมันเป็นทุกข์ธรรมดา พอนั่งไปก็อาจจะ ปวดจะเมื่อยก็ก็ขยับได้นะ ไม่ว่าขยับได้ ขยับได้แต่ให้เราเบาเบา เบาเบาเสียงเบาเบาแบบมีสติขยับได้แขนขา อ่ามีสติ มีสัมปชัญญะ เราก็ได้ประคับประคองจิตใจ ได้รักษาจิตรักษาใจนี่แหละ ความหมายนะ ความหมายของการ มาวัด มาทำบุญก็ดี มาทำทานก็ดี ได้ปฏิบัติธรรม ได้ประพฤติธรรม อันนี้ คือชีวิตที่ดีที่สุดท่านทั้งหลาย มีทั้งประโยชน์มีทั้งคุณภาพ และมีทั้งคุณธรรมเห็นไหม ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทานศีลภาวนา คุณภาพ คุณภาพของเราก็คือปฏิบัติธรรม หลวงพ่อกันหานั่นแหละ ท่านจะเน้นอยู่แต่อย่างนี้แหละ ให้ทุกคนมีความสุขในการปฏิบัติธรรมในการเสียสละในการรักษาศีล ในการหายใจเข้าออกในการยืนเดินนั่งนอน ในการดื่มกินในการทำอะไรทุกอย่างแม้แต่ในการพูดในการคิด ให้มีความสุขนี่ ก็จะมีมรรคผลพระนิพพานท่านว่านะ เสียสละจนไม่เห็นอะไร เสียสละจนไม่เหลืออะไรเรียกว่าอัตตาอัสมิมานะความเห็นแก่ตัวความถือตัวถือตน อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเสีย ต้องเสียสละให้หมด ส่วนใหญ่ มันก็จะเป็นอารมณ์ อ่ามันก็จะเป็นอารมณ์ความคิดของเราที่ท่านว่ามันหลอกนะ มันก็จะหลอกให้เราหลงให้เราเปิดเปินให้เรายึดมั่นถือมั่น นั่น อวิชชา อวิชชาความไม่รู้ หลวงพ่อใหญ่ท่านว่าเราต้องรู้ทัน เราต้องรู้ทันรู้จักความคิดที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ให้รู้จัก ให้รู้จักอย่าไปหลงมันว่าอย่าไปงมงาย อย่าไปคิดผิด ให้คิดถูก ให้ทำใจสบาย ให้ทำใจดี ให้มีความสุขเห็นไหม พระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนา ให้ดับทุกข์ ให้ดับทุกข์ที่ปัจจุบัน อนาคตก็ไม่ใช่ อดีตก็ไม่ใช่เห็นไหมล่ะจะฟังไม่ออกนะ อืมมันฟังไม่ออกเพราะอะไร ก็เพราะว่าวิตกกังวลหรือว่าไม่ฝืนน่ะ ไม่ฝืนข้ามขั้นตอน นั่งไปอย่างนี้ อ่า นั่งไปนานๆอืมก็นั่งไป อ่า กำหนดไป เป็นอะไรช่างมัน สงบไม่สงบ เราก็ต้องเรียนรู้ ปวดแข้งปวดขา เราก็ต้องรู้จัก ไม่ใช่ว่า เห็นไหม เวลาจะทานข้าวนะ จะทานอาหารต้องหุง ต้องหุงต้มแกงใช่ไหม ต้องทำอะไร ทำน้ำพริก ทำอะไร ให้มันเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าพร้อมแล้ว ข้าวสุกแล้วอาหารสุกแล้วถึงกินได้ นี่แหละ อันนี้แหละ ที่ปัจจุบันนะ ที่ปัจจุบันนะธรรม เรื่องของจิตใจ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อกันหาท่านว่า เรื่องของจิตใจนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เรื่องศาสนาคือเรื่องอะไร เรื่องศาสนาคือเรื่องของจิตใจ เรื่องศาสนาคือเรื่องของนิพพานนะ พระนิพพานอืม เป็นเรื่องของพระนิพพานเรื่องว่าเรื่องของจิตใจเรื่องของศาสนา หลวงปู่พุทธทาสนิพพานนะ เย็น เออเย็นเย็นเย็นอ่ามันเย็น มันดับ มันดับเย็นนะ นิพพาน ไม่ใช่ ร้อน ไม่ใช่ใจร้อนหรือว่า อารมณ์ร้อน หรือว่า เออ มันใจไม่สงบ อันนั้น นิพพานต้องต้องเย็นเย็น นิพพานไม่ใช่ ยึดมั่นถือมั่น เห็นแก่ตัว นิพพานไม่ใช่เมืองแดน แดน แดนที่ว่าอีกโลกหนึ่งไม่ใช่ ท่านว่านะ นิพพานไม่ใช่หลังตายหรือว่าอีกโลกหนึ่ง โลกที่ไหนไม่รู้ อ่ะ อันนั้นไม่ได้ ใครจะไปได้ ใครจะหาเอาได้นิพพานโลกอื่นโลกโลกที่เราไม่รู้แต่ท่านว่าโลกปัจจุบันนะนิพพาน เย็น ให้ใจเย็นให้ใจดี ให้ใจเย็นให้ใจดีว่า มันดับมันดับทุกข์ ดับทุกข์ดับร้อน ในความทุกข์ในความร้อน ตาเห็นรูปก็ดี หูได้ยินเสียงก็ดี อะไรต่างๆขันธ์ทั้งห้าอายทั้งทั้งหก รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์รับประทานอาหารนิพพานนะท่านว่านะ อ่ากินข้าว ทำงานนิพพาน อ่าให้รู้จัก ให้รู้จักเรียกว่าพระนิพพาน อืม พระนิพพานในชีวิตประจำวันในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในการยืนเดินนั่งนอนท่านบอกอย่างนี้พระอริยเจ้าทั้งหลายหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อกันหานั่นแหละ อืมตัวนี้ องค์อื่นท่านก็นิพพานไปหมดแล้วหลวงปู่สาหลวงตาบัวเป็นต้นนะท่านก็นิพพาน ร่างกายแตกสลายไปหมดแล้วไม่คงที่ เอ่อไม่มีใครที่จะ อยู่ได้ตลอดเรียกว่าร่างกายสังขารชีวิต ดินน้ำลมไฟเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ สติปัญญาหรือว่าพระนิพพานของท่านนั้น ยังไม่ตาย ยังมีอยู่ยังไม่ตายนี่แหละ ทุกท่านทุกคน จึงให้โอกาสนะ พยายาม ก็พยายามที่จะให้โอกาสทุกท่านทุกคนทั้งผู้เก่าที่เข้าใจ ที่รู้จักปฏิบัติ ทั้งผู้ใหม่ อาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่ได้ปฏิบัติหรือปฏิบัติน้อย ก็ต้องสั่งสมก็จะให้สั่งสมนะ ให้สั่งสมอย่างนี้แหละในสถานการณ์โรคโควิด อย่าไปคิดมาก โควิดก็แปลว่าจิตพัฒนา โควิดแปลว่าจิตพัฒนาถ้าไม่มีโควิดจิตไม่พัฒนาเพราะอะไรจิตมันจะหลง มันจะหลงมันจะเพลิดเพลินหรือว่าประมาทนะพอโควิดก็จิตพัฒนา จิตจะระวังนะ จิตใจก็จะระวัง ตั้งมั่น ไม่ประมาทก็คือไม่ประมาทนะเห็นไหม ธรรมชาติก็สอนเราอย่างนี้ให้มาใส่ ให้มาใส่หน้ากากปิดไว้ ปิดปาก ปิดปากปิดจมูกนะให้ใส่ไว้เห็นไหมธรรมชาติเหมือนกับธรรมชาติมันสร้างนะ นานหลายปี ธรรมชาติมันก็สร้าง สร้างให้คนนี่แหละ ให้มนุษย์นี่แหละได้กลับมารู้จักธรรมชาติ เอามาใส่ สวมเข้าไป อยู่กับปาก เราอยู่กับหน้าของเรา อยู่กับจมูกของเราเห็นไหม มันมาอยู่นี่แหละมาอยู่มาอยู่กับเจ้าของบ้าง อยู่กับตัวเองบ้างนี่แต่ธรรมชาติสอน เป็นธรรมชาติสอนนะ อ่า มนุษย์ทั้งหลายถ้าไม่มีอย่างนี้ก็จะไป ก็จะไป ทุกทิศทุกทางหรือว่าต่างๆสถานการณ์ บ้านล้างเมืองลา สถานการณ์ บ้านล้างเมืองลาตลาดงานเบาโรงพยาบาลงานหนักเห็นไหม ก็บ้านล้างเมืองลาแต่เราไม่ได้ลาจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ยิ่งดี ได้มาปฏิบัติธรรมยิ่งดีนะยิ่งดี มันยิ่งดีมันมีประโยชน์มันมีกำลังใจเพราะฉะนั้นจึงจึงอยากจะพูดให้เข้าใจนะ ให้มีความเข้าใจ ให้มีความเห็นถูกต้อง เข้าใจถูกต้องปฏิบัติถูกต้องในกายใจของเราในชีวิตประจำวันของเรา อืม จะได้ มรรคผลพระนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน มรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญา อ่า ก็ฝึกไปนะ ฝึกไป พยายามไปฝึกไปนะฝึกไปเรื่อยๆเหมือนเราหายใจ อยู่บ้านก็ดีทำงานก็ดีทำอะไรทุกอย่างเหมือนเราหายใจเหมือนเราทานอาหารก็ฝึกไปนะ ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆอ่าอ่าอ่า ฝึกหายใจก็สบายไปไปบ่อยๆนะ ฝึกหายใจก็สบายบ่อยๆหายใจยาวๆ หายใจสบาย เอาสองนาทีนะนั่งนั่งนั่งเงียบสองนาทีก่อน